สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ น้ำตก คอยนางครับ ก็เป็นเส้นทาง เดินไปน้ำตกครับ น่าจะมีน้ำอยู่ครับได้ยินเสียงน้ำเพราะช่วงนี้หน้าฝน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่า มันจะเป็นยังไงครับ นี่ถึงแล้วครับ น้ำตกคอยนาง ก็ไม่ค่อยมีน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับ เรามาเอาบรรยากาศ นี่ น้ำตกคอยนาง มันก็จะเป็นหน้าผาแบบนี้ครับ เป็นหุบเขาอยู่ข้างล่าง ก็จะประมาณนี้ครับ ค่อยๆเดินลงไปครับ เป็นหน้าผา ก็ ถือว่ามีน้ำตกนะครับ <laughs> ตอนแรกผมมาผมกลัวไม่มีน้ำครับมีน้ำให้เราดูอยู่ว่าเป็นน้ำตกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ดูรอบๆนะครับ พื้นที่ อากาศก็เย็นสบายครับวันนี้ ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก็จะ ร่มรื่นหน่อยครับไม่ร้อน อยู่ใกล้กับ เจ้าที่นะครับ ไม่ไกลกันเดินมาจากข้างบนประมาณ100 เมตรได้ครับ เป็นทางเข้าไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินกลับขึ้นไปครับ เอาครับขึ้นมาข้างบน ก็บรรยากาศร่มรื่นครับ สีเขียว นี่พื้นที่ข้างบนครับ ที่ทำการของเจ้าหน้าที่ครับ นี่ มีห้องน้ำครับ ตอนนี้ก็มีผมคนเดียวครับเจ้าเป็นนักท่องเที่ยว ก็ มาขอ เจ้าหน้าที่แล้วครับขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้ว ก็เขาอนุญาตให้นอนได้ครับกางเต็นท์นอนคืนนี้ครับ คนเดียวครับ ลุยเดียว นี่พื้นที่เป็นไงครับ เขียว ทางเดินเข้าไปครับ ทางเดินเข้าไปน้ำตกครับ ก็จะมีศาล ย่าเพียครับ ก็ได้ยกมือขออนุญาต ศาลย่าเพียแล้วว่าลูกขอ มาพักอาศัยสักหนึ่งคืนไม่เคยมาครับ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตย่าเพียเรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่ครับมาดูรอบๆบริเวณพื้นที่ครับ นี่ ร่มรื่นดีครับ เงียบสงบ ครับผม โอเค ก็มาดูห้องน้ำครับ แต่พื้นที่นี่ สะอาดสะอ้านร่มรื่นครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับ สะอาดสะอ้านดีครับ ห้องน้ำ มีหลายห้องครับ สะอาดสะอ้านดีครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อีกที่หนึ่งครับน่าจะเป็นอะไรนี่ โอ้ห้องอาบน้ำครับ นี่ เป็นห้องอาบน้ำอย่างดีเลยสะอาดสะอ้านมีถัง สองฝั่งอ๋อ นี่เป็นสองฝั่งฝั่งนู้นเป็นห้องส้วมครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ โอเคครับ สุดยอดเลย ร่มรื่น นู่นครับที่เราอยู่จะอยู่ตรงนู้นครับ คนเดียว <laughs> โดดเดียว เดียวดาย